เดี๋ยวให้ไปเทสใหม่ก่อน ขอรูปเดียวจะไปแล้ว
แชมป์คนใหม่ครับ118ราชดำเนินนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม
เอาเสร็จเองเข้าไปเลยนี่ เอาละครับเอาเสร็จเองเข้าไปเลย เอามีอาชงอาชีพไหม
สวัสดีครับน้องชายโอ้ตอนทำสำเร็จละ
ครับ ครับ
ตั้งใจมากไหมไฟนี้ตั้งใจมาก
ไฟนี้ตั้งใจมากครับ
ซ้อมมานานไหม
ซ้อมนานครับ ซ้อมตั้งแต่ต่อยช่องเจ็ดเสร็จ
ลงตึก
พันแล้วก็ซ้อมต่อเนื่องเลยครับ
นี่เป็นการชิงแชมป์ครั้งแรกของเราเลยไหม
ครั้งแรกของเราครับ
แล้วได้เวทีมาตรฐานเลยเนาะ
ครับ
วันนี้นี่เราพอใจเกมของการตัวเองปะ
ก็พอใจครับ
ครบยกเนี่ยมั่นใจมากไหมว่าชนะ
ก็มั่นใจครับเราเดินทำทุกยกครับ
คิดว่าได้ลูกไหนบ้างที่ทำให้เรามั่นใจเราได้ลูกไหน
ก็ หมัดแล้วก็เตะแล้วก็เข่านั่นแหละครับ
แต่เสียแค่ลูกล้มแค่นั้นเองแต่อาวุธมวยเนี่ยคิดว่าเราชนะ
ลูกเดิน ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเวท118เนี่ยยังทำได้อีกไหมหรือว่า
ทำได้อยู่ครับ
บีบเยอะไหม
ก็ปิดนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยแต่ว่ายังป้องกันแชมป์ได้อีกหลายไฟท์
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้ชนะลงมาแล้วอัดฉีดเยอะไหมครับ
ก็อาชีพต้นๆ20,000ครับก่อนชก
20,000 แล้วก็เป็นแชมป์ ค่ายมวยศูนย์กีฬาห้วยต้มนี่เป็นเส้นที่2ไหมเวทีราชดำเนินปะ
เส้นแรกนะครับ
เส้นแรกเส้นแรก
เส้นแรก
เส้นแรกเลยใช่ไหมพี่
อุ้ย
อ๋อ
เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย
พี่เอกครับเป็นไงบ้างครับฟอร์มของลูกศิษย์
ครับ ก็ลุ้นกันเหนื่อยนะครับนี่ก็เห็นตามภาพนะครับเพราะว่าหมดหน้ายกก็บนล็อกก็มาในประกันยันเสมอเรา
ครับ
แต่ก็ ในส่วนลึกๆก็มั่นใจครับเพราะว่าดูว่าเราเป็นตัวเปิดเกมนะชกสนุกชกตั้งแต่ยกหนึ่งก็เปิดเกมตลอดออกหมัดออกก็มีเสียก็แค่ลูกล้มนิดหน่อยแต่อาการมวยทรงมวยผมดูลูกน้องผมไม่เป็นรองนี่นะครับ
ครับ
ดูได้เปรียบด้วยครับแต่ว่าราคาก็ยันเสมอแล้วแต่กรรมการนะครับแต่ว่า
เขาวัดใจเลยใช่ไหมพี่
วัดใจครับต้องวัดใจครับตรงนั้นแต่ว่ามุมมองผมพี่ดูไม่เสียเปรียบครับที่ว่ามวยชิงแชมป์เราเดินทุกยกด้วย
ครับ
เดินทุกยกแล้วก็เรามาถอยแค่ปลายยกห้ายกอย่างเดียว
แล้วยก5นี่พี่เอกสั่งโบกเลยไม่ต้องเข้าเลย
สั่งโบก็เพราะว่าพี่ก็ เช็คแล้วว่ามวยมันชิงแชมป์แล้วเราก็เดินทุกยกเดินตั้งแต่ยกหนึ่งยันยกสี่
ครับ
แล้วก็สี่ยกก็ดูไม่เสียเปรียบดูเหลื่อมๆด้วยในสายตาพี่นะครับก็เลยบอกให้ลูกน้องพอแค่นั้นครับ
ครับผมแล้วฟอร์มวันนี้คิดว่าต้องไปปรับปรุงอะไรยังไงอีกไหมพี่เด็กคนนี้
ก็ฟอร์มวันนี้ก็ถือว่าเด็กน่าโชคดีนะผมว่าวันนี้ก้าวในเกณฑ์ดีเลย
ครับผม
กับไฟที่ต่อยช่องเจ็ดไฟก่อนก็เสียลูกวงในหน่อยวันนี้ผมก็ไปเสริมเรื่องวงในให้อาจารย์ไปแก้เกี่ยวกับวงใน
ครับพี่
วันนี้ก็มาชนะในได้ก็ถือว่าแก้เกมมาดีวันนี้นะครับ
อัดฉีดเยอะไหมพี่ไฟนี้
อาทิตย์ก็กองชกไป20,000ครับเดี๋ยวก็มีเสียลูกบ้านทั้งหมด20,000ครับ
อ๋อคงจะตามมาเรื่อยๆ
ครับผม
โอเคเอามีอะไรฝากแฟนมวยทั่วประเทศไหม
ก็ครับขอบคุณนะและขอบคุณ
เอานี่ครับนี่ครับ
โอ้โห
ก็ต้องบอกว่าสนับสนุนตั้งแต่ยังไม่มีชื่อเสียงกันเลยดีกว่านะนี่เสเอกน้ำตาไหลเลยนะ
เมื่อกี้บนเวที เห็นร้องไห้เลย
เออแล้วให้ดีใจดีใจ
ปลื้มเลย
ก็ดีใจเพราะว่าคือเขามาจากบนดอยที่ลำพูนใช่ไหมแล้วก็เขาก็มาแต่ยังไม่มีชื่อเสียงอ่ะก็เสเอกดันมาตั้งแต่ยังไม่มีชื่อเสียงจนถึงทุกวันนี้เขาถือว่าประสบความสำเร็จไปเยอะนะ
อืม ครับผม
ครับ
ได้เงินเก็บไปเท่าไหร่แล้วตอนนี้
โอ้เกือบล้ำนั้นเหมือนกันครับ
โอ้โห
ครับ
ขอบคุณใครบ้างน้องชาย
เอาเลยเอา
ก็ขอบคุณทีมงาน ฝ่ายชุมแล้วก็พี่เดียแล้วก็ทีมงานในราชดำเนินนะครับขอบคุณครับและขอบคุณ FC ทั่วประเทศครับที่ให้กำลังใจเพชรมงคลครับขอบคุณครับ
พี่เอกอีกรอบนึงครับฝาก
ก็ฝากนะครับ กับไอ้ ค่ายกีฬาศูนย์กีฬาห้วยต้มครับรายการทำมวยของอาจารย์สงบ
ครับผม
ครับ
แล้วก็มาต่อยใน
ครับ
สายเกียรติเพชรทุกตัวนะครับช่วงนี้ก็ทำมวยถือว่าคุณภาพทุกตัวนะครับแพ้ชนะนะครับก็มีตัวเงินจากผมแล้วก็ทีมงานหลายคนนะครับเล่นนะครับแพ้ชนะคือต้องเต็มที่ทุกไฟนะฝาก
ครับ
FC ทุกคนจะเชียร์ด้วยครับศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับ
โอเคครับผมยินดีด้วยยินดีด้วยเพชรมงคล
โอเคขอบคุณครับ